บให้เนี่ย
เออเนี่ยมันเจ็ดคัมภีร์นะจบหรือยังลูก
ไปเป็นลูกใครเขา
อันเนี้ยเป็นลูกใครเป็นลูกใคร
ลูกป๋า
อ้าวลูกป้าแล้วจะรู้ไหมล่ะป้าชื่ออะไรลูก
ชื่อบิ๊ก
อ๋อป้าชื่อบิ๊กแล้วแม่
ชื่อเฮง
อ๋อป้ามีเมียกี่คนลูก
5 คน
โอ้โห แบ่งกันยังไงวะนะ5 คน แล้วตามีเมียไหม
ยังทำไม่เป็น
ตายังทำไม่เป็น
นอกจากทำไม่เป็นแล้ว
ตายแล้วศรรามลูกใครวะเนี่ย
คือตอนนี้ทำไม่เป็นตายังไม่ค่อยสบายอยู่
อ๋อ
ไม่เข้าใจแล้ว
ตอนนี้ เปลี่ยนเป็นทำให้ไหว
โอ้โหผิดล็อกไม่ได้เลยนะลูกนั้นเลยนะ
และเงินที่ได้ไปอ่ะ
เงินเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยจะเอาไปไหนลูก
ฝากแม่ป๊า
ฝากแม่
ฝากแม่กับป้า
ยาย แม่ป้าอีกทีนึงไง
ฝากแม่แล้วก็ฝากป้าไง
อ๋อฝากแม่แล้วก็ฝากป้าเอาพิซซ่าไหมลูก
ไม่เอา
ดีลูกน้าจะเก็บไว้กินคนเดียว
เอาแล้วรางวัลที่เต่าได้เขาจะเอาไปทำอะไรลูก
ซื้อกะยี
อะไรนะ
เที่ยวโน่นเลยลังกาวี เที่ยว
ไปไกลจัง
เกาะลังกาวี
ไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ใช่เหรอ
โอ้เที่ยวก็นั่งเครื่องบินได้
นี่ พี่ไอ้วันวันนี้ขวัญฟ้าตั้งใจว่าขวัญฟ้าเนี่ยจะไปหางานทำสักหน่อย ตอนนี้ขวัญฟ้าอายุ20แล้วก็อยากจะได้งานดีๆเลี้ยงพี่ไอ้วันบ้างดีกว่านะเดี๋ยววันนี้ชวนพี่ไอ้วันไปเป็นเพื่อนหน่อยนะพี่นะ
ไปเดี๋ยวช่วยเลือก ลำดาบโชว์เลยลูก
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ของทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ ได้มา ตั้งตาชมไกลๆสอนรามน้อยคนนี้ ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ กับหญิงชายชม กัน
ขอบคุณสำหรับพิซซ่าของรางวัลนะฮะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่2เดี๋ยวที่หนึ่งผมถูกเอง
แดนหญิง
แบ่งๆกัน
จี
รวย
ไทยเหนือใต้สายสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ฝากแก่รุ่นหลัง ไว้ให้ฟังใจแฟนตัวตายตัวแทนอย่ามองแบง แสน ต่ำสาง
ฟังการร้องการรำจากพระเอกศรราม และการรำเฉยๆจากน้องรถเบนซ์
ดังแล้วไม่เริง เริง
รับรางวัลด้วย
รางวัลครับ
ครั้งแล้วไม่เริงเริงราลึกชะตาต้อยต่ำผู้ชูชกอุปถัมภ์ มองข้ามอย่างคน
ลอยหน้าเลย
โลกเหงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น
ยุไม่ขึ้น
คุณค่าประชาชนจดจำจนสิ้นใจ
ขอบคุณคุณแม่มาจากสุพรรณบุรี เอาสาลี่มาให้ ขนมโก ขนมผิง
แฟนทุกท่านเหมือนจันทราจากฟ้าคาบฝัน ของนายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจส่องแสงเจิดจ้าชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสงอ่อนใจเหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์
ขอบคุณอีกครั้งเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ มอบให้กับศรรามเพชรล้อมน้องเต๋าเลยครับ
ไป
เปิดเอ็กเซตน้องหมิวเลย
ฉากหน้าใส่สีแดงดีกว่า
และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง